ครับ
สวัสดีครับผมดับได้เกียรติชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
อยู่ที่
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
แล้วสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าเก้าหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับมัจจุราชนะ ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ ครั้งแรกเลย และได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยบู๊ครับมวยบู๊
เหมือนกันเลย วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดิน
ต
ต่อยสไตล์เรานะครับ
ตามสไตล์เราเลย มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขก็เบอร์ทีเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยนี่ครับ
วันนั้นเจอกับ
เพชรพัชนะครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามวันนี้ต่อยหรอเวทเดิมเลย
ใช่ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่รู้
คิดว่าคิดว่า
อ๋อมามาเกินครับ
มาเกิน ถ้าเกินนี่ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
มา ห้าขีดครับ
อืม ก็มายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โลนิด
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ๆยี่สิบห้าครับ
คนเราเป็นคนจังหวัด
ตากครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ